สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูนุสุคนปานแดงค่ะในวันนี้นะคะเรื่องที่เราจะมาเรียนนะคะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4นะคะก็คือนิราศนรินคำโครงค่ะชื่อก็บอกแล้วว่านิราศนะคะนักเรียนหลายคนคงเคยได้ยินมาจากนิราศกัพหอโครงพระพาทานทองแดงนะคะนิราศต่างๆมากมายเลยนะคะแต่ในวันนี้ค่ะเรื่องระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4ก็คือนิราศนรินคำโครงนั่นเองค่ะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะบ,บทบทหนึ่งค่ะในเรื่องนิราชนริน์คําโครงนะคะเอียงอกเทออกอ้างอวดองค์อ่อนเอย่ยเมนชุบสมุดดินลงเลขแต้มอากาศจักจานผจงจารึกพอรือโชมแม่หยาดฟ้าแย้มอยู่ร้อนหรือเห็น จากบทประพันธ์เมื่อสักครู่นี้นะคะจะเห็นได้ว่าโวหารรักนะคะที่ใช้สำนวนเปรียบเกินจริงอย่างคมคายในโครงบทนี้เนี่ยกวีใช้เพื่อสื่อความรู้สึกลึกซึ้งที่มีต่อน,นางอันเป็นที่รักค่ะเป็นการบอกความในใจจนหมดสิ้นราวกับเทความรู้สึกในอกออกมาทั้งหมดเลยนะคะ เทียบได้กับการเอียงภาชนะเพื่อเทของที่อยู่ข้างในออกมาให้หมดค่ะแม้จะใช้เขาพระสุเมนเป็นปากกาจุ่มน้ําในมหาสมุทรแล้วละลายดินเป็นหมึกและก็ใช้อากาศนะคะเป็นแผ่นกระดาษเพื่อเขียนข้อความก็ยังไม่สามารถพณน,นาความรักความอาลัยที่มีต่อนางได้ครบถ้วนซึ่งกวีรำพึงต่อไปว่าแล้วนางจะทุกโศกเพียงใดก็ไม่รู้เลยนะคะจากตรงนี้จะเห็นได้ว่า กวีเนี่ยสามารถใช้คำได้ลึกซึ้งกินใจและคมคายจริงๆนี่แค่บทเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าติดตามแค่ไหนกับนิราชนารินคำโครงค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงเนื้อหาในนิราชนารินคำโครงนะคะเราก็มาพูดถึงนะคะที่มารวมถึงพูดแต่งในนิราชนารินคำโครงกันก่อนค่ะโครงบทนี้ค่ะอยู่ในวรรณคดีนิราชเรื่องหนึ่งในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ในโครงท้ายเรื่องมีข้อความสองบาทแรกว่า โครงเรื่องนิราศนี้นรินอินรองบาทบาวรวังทวินว่าไว้ซึ่งพิจนารณาจากชื่อนรินอินและจากเนื้อความในนิราศเรื่องนี้แล้วนักประวัติวรรณคดีก็เชื่อกัอนว่าเป็นผลงานของนายนารินทิเบศซึ่งเดิมชื่อว่าอินนั่นเองค่ะและนี่ก็คือชื่อผู้แต่งเรื่องนี้นะคะเรื่องที่มีคาลมคมคายนะคะเรื่องที่มีความหมายลึกซึ้งกินใจเดี๋ยวนักเรียนจะได้เข้าไปถึงในบทในเนื้อหากันค่ะ ค่ะเรามาพูดถึงนะคะประวัติของนายนารินทิเบตนะคะนายนารินทิเบตเนี่ยซึ่งเดิมชื่ออินนะคะเป็นมหาดเล็กหุ้มแพรค่ะซึ่งก็เป็นตําแหน่งทางข้าราชการในสมัยก่อนนะคะซึ่งรับราชการวังหน้าค่ะรองบาทบาวรวังในรัชกาลที่สองซึ่งนายนารินทิเบตแต่งนิราศเรื่องนี้เมื่อคราวตามเสด็จสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์ซึ่งยกทัพไปปราบพม่าที่ยกมาตีเมืองถลางและก็เมืองชุมพรเมื่อปีพุทธศักราช2352 <c oughs> นิราศเรื่องนี้จึงเรียกตามชื่อของผู้แต่งค่ะว่านิราศนรินและเพราะว่าแต่งเป็นโครงค่ะก็เลยเรียกชื่อต่างไปได้อีกว่าโครงนิราศนรินหรือนิราศนรินคำโครงค่ะนคะนี่คือที่มานะคะหรือผู้แต่งของเรื่องนี้นะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่านิราศเรื่องนี้เนี่ยแต่งตามชื่อของผู้แต่งนั่นเองค่ะ ลักษณะคำประพันธ์นะคะของนิราชนรินร์นะคะซึ่งแต่งเป็นโครง4สุภาพนะคะจำนวน143บทและก็มีรายสุภาพนำหนบทเป็นบทขึ้นต้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า โครงสี่สุภาพและไร่สุภาพเป็นอย่างไรคะ่ะเรามาเริ่มที่ไร่สุภาพกันก่อนนะคะไร่สุภาพเนี่ยแต่งเป็นวรรคค่ะซึ่งไร่สุภาพบทหนึ่งก็มีตั้งแต่5วรรคขึ้นไปซึ่งแต่ละวรรคก,กาหนดให้มี5คําแต่ไม่กําหนดว่าจะต้องมีกี่บทหรือกี่บาทนะคะและจะแต่งให้ยาวเท่าไหร่ก็ได้จนกว่าจะจบเนื้อความค่ะส่วนสัมผัสของไร่สุภาพนั้นกําหนดให้คําสุดท้ายนะคะของวรรคหน้าส่งสัมผัสไปยังคําที่1คําที่สองหรือคําที่3มเพียงคําใด คำหนึ่งในวัดถัดไปค่ะสำหรับไร้สุภาพค่ะมีข้อกำหนดที่ yes. สำคัญอยู่2ประการด้วยกันค่ะคือ1ค่ะคำสุภาพหรือคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะถ้าคำส่งสัมผัสเป็นคำสุภา,าาสภาพก็ต้องรับสัมผัสกับคำสุภาพด้วยกันค่ะแต่ถ้าคำส่งสัมผัสเป็นคำที่มีรูปวรรณยุกต์ก็ต้องรับสัมผัสกับรูปวรรณยุกต์เดียวกันเท่านั้นค่ะและอีกประการหนึ่งค่ะคือไร้สุภาพจะต้องจบด้วยโครงสองสุภาพเสมอค่ะ อันนี้นักเรียนควรจําไว้นะคะว่าข้อกําหนด2ประการนี้เป็นสิ่งที่สําคัญในการแต่งรายสุภาพนะคะและนี่ก็คือชันทะลักของรายสุภาพค่ะนักเรียนจะได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะคือแต่ละวักนะคะจะมีทั้งหมด5คําโดยที่คําสุดท้ายนะคะของวักหน้าจะสัมผัสกับคําที่ 1, 2หรือ3ในวักถัดไปนั่นเองค่ะ และที่สําคัญที่บอกไว้ก็คือจะต้องจบลงด้วยโครงสองสุภาพนะคะมีการบังคับวรรณยุกตามนี้ค่ะซึ่งวรรณยุกเอกนะคะจะอยู่ที่วรคที่1นนะคะในคาที่4ค่ะและวรรณยุกเอกนะคะจะอยู่ที่ตําแหน่งของคําที่สองในวรคที่สองและคําที่1ในวรคที่3ค่ะส่วนการบังคับรูปวรรณยุกโทนะคะจะอยู่ที่คําสุดท้ายของวรคที่1 คำสุดท้ายของวรรคที่2และคำคำที่สอของวรรคที่สค่ะและนี่ก็คือชันทลักนะคะของไร่สุภาพค่ะและนี่คือตัวอย่างค่ะของไร่สุภาพนะคะสีสิทธิ์พิสารพบเลอล่าลบล่มสวรรค์จันลงโลกกว่ากว้างแผนแผ่นพ้างเมืองเมนสีอายุทยเยนแย้มฟ้าแจกแสงจ้าเจิดจันเพียงรับพิพันธ์ผ่องดาว ขยายแผ่นฟ้าให้แพ้วเลี้ยงทัแกล้วให้กลา้าพระยศ์ไทเทิดฟ้าเฟื่องฟุ้งทศธรรมท่านแห่นะคะตรงนี้นักเรียนลองดูนะคะจะเห็นว่ามีสัมผัสคำว่าพบกับลบนะคะสวรรค์กับจันทร์นะคะคกว้างกับพ่างนะคะเมน <EN S 1> กับเย็นนะคะฟ้ากับจ้านะคะจันทร์กับพันนะคะแล้วก็แพ้วกับแกล้วนะคะ กล้ากับฟ้าค่ะและนี่ก็คือสัมผัสของไร่สุภาพเพื่อให้นักเรียนมองเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะว่ามีสัมผัสอยู่ที่ตำแหน่งใดบ้างนะคะหวังว่าจะจำกันได้บ้างนะคะและอีกหนึ่งสิ่งที่คุณครูบอกไว้นะคะก็คือบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยแต่งด้วยโครงสีสุภาพจำนวน143บทเพราะฉะนั้นเรามาดูฉันทละลักษ์ของโครงสีสุภาพกันนะคะ และนี่ก็คือฉันทะลักษณ์ของโครงสี่สุภาพค่ะซึ่งโครงสี่สุภาพหนึ่งบทจะมีทั้งหมด4บาทด้วยกันนะคะและแต่ละบาทค่ะมี2วรวคววักหน้ามี5คําและวักหลังมี2คําค่ะยกเว้นบาทที่4ค่ะจะมี4คําค่ะส่วนสัมผัสของโครงสี่สุภาพนะคะคําที่สองนะคะของวรคหลังค่ะจะสัมผัสกับคําสุดท้ายของวรคหน้านะคะในบาทที่2และ3ค่ะ ส่วนอีสัมผัสอีกหนึ่งจุดนะคะก็คือคำที่สองของวักหลังในบาทที่สองค่ะจะสัมผัสกับคำสุดท้ายในวักหน้าของบาทที่4ค่ะและมีการบังคับรูปวรรณยุกนะคะเอก7โท4ค่ะซึ่งตำแหน่งของวรรณยุกเอกนะคะมีทั้งหมด7ตําตำแหน่งด้วยกันก็คือคำที่4ของวรคหน้าในบาทที่1ค่ะแล้วก็คำที่2ในวรคหน้านะคะและคำที่1ในวรคหลังนะคะของบาทที่2ค่ะ คำที่ <language> 3มนะคะในวักหน้าและคำที่สองในวัคหลังนะคะของบาทที่3ค่ะคำที่สองวคหน้าและคำที่1นะคะในวักหลังในบาทที่4ค่ะส่วนบังคับรูปวรรณยุกโทนะคะก็มีทั้งหมด4ตำแหน่งด้วยกันค่ะคือคำสุดท้ายนะคะในวัคหน้าของบาทที่1ค่ะแล้วก็คำสุดท้ายนะคะในวักหลังค่ะของบาทที่สองค่ะคำสุดท้ายนะคะในวักหน้าและคำที่สองในวักหลังในบาทที่4ค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะเป็นโครงสี่สุภาพนะคะจากนิราศนรินคําโครงค่ะหรือเรียกได้ว่าเป็นโครงบทครูเลยก็ว่าได้นะคะจากมามาลิ้วล้ําลําบางบางยี่เรือราพลางพี่พรองเรือแผงช่วยพานางเมียนม่านมานาน บางบอรับคำคล้องคล้าวน้ำตาคลอนะคะตรงนี้จะเห็นว่ามีบังคับนะคะวรรณยุคต์เอกนะคะอยู่ที่คำว่าลิ้วนะคะคำว่ายี่คำว่าพี่คำว่าช่วยคำว่าม่านคำว่าบ่อและคำว่าคล้าวเจ็ดตำแหน่งด้วยกันค่ะและมีการบังคับรูปวรรณยุกต์โทอยู่ที่คำว่าล้ําพร้องคล้องแล้วก็น้ำอยู่ที่4ต่ตำแหน่งนะคะส่วนสัมผัสก็จะมีคำว่าบาง พลางและนาง1จุดนะคะแล้วก็พร้อมกับคําว่าคล้องอีก1จุดค่ะถ้าหากว่านักเรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะจำนะคะโครงสิสุภาพหรือฉันทลักษ์ของโครงสิสุภาพที่เป็นตัวฉันทลักษ์ได้นะคะก็สามารถใช้โครงสี่สุภาพนี้แหละค่ะตัวอย่างเนี้ยมาจำเพื่อให้ง่ายขึ้นนะคะต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องย่อของนิราศคำโครงนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหานะคะ ซึ่งนิราศนาลินคำโครงนะคะเริ่มด้วยไร้สุภาพนะคะยอรพระเกียรติพระมหากษัตริย์ค่ะและกล่าวถึงความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองนะคะจากนั้นจึงรำพันถึงการจากนางอันเป็นที่รักค่ะและมีการพรรณนาถึงสถานที่ที่ผ่านไปจนถึงจุดหมายปลายทางค่ะและนี่ก็คือนะคะธรรมเนียมในการแต่งนิราศค่ะมาพูดถึงเกรดความรู้กันสักนิดหนึ่งนะคะนักเรียนทราบหรือไม่ว่าการตั้งชื่อนิราศมีลักษณะอย่างไรแบบแรกเลยค่ะตั้งตามชื่อผู้แต่งค่ะ อย่างเช่นนิราศเรื่องนี้คือนิราศนรินคำโครงนิราศพระยาตังค่ะหรือตั้งชื่อตามตัวละครเอกในวรรณคดีนักเรียนก็จะเคยเห็นนะคะอย่างเช่นนิราศอีหนาวนิราศพระภัยมณีค่ะหรือตั้งตามสถานที่ที่ไปนะคะอย่างเช่นนิราศเมืองแกลงหรือนิราศระบาทนิราศเมืองเพชรนะคะและจะตั้งตามเหตุการณ์นะคะหรือแนวคิดของผู้แต่งก็ได้อย่างเช่นนิราศเดือนนิราศสังขารค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเกล็ดความรู้นะคะเกี่ยวกับการตั้งชื่อนิราศค่ะวันนี้เรามาสรุปบทเรียนกันค่ะนิราศวันนี้นะคะเราได้ทราบถึงผู้แต่ง ถึงที่มาของเรื่องนะคะและทราบว่าวรนณคดีประเภทนิราชนี้เป็นการคร่ำครวนแสดงอารมณ์สะเทือนใจของกวีที่มีต่อน,นางผู้เป็นที่รักและมีการบันทึกสภาพบ้านเมืองสิ่งแวดล้อมระหว่างการเดินทางซึ่งกวีอาจจะใช้รูปแบบคำประพันธ์ทั้งโครงฉันกรอนหรือใช้กวีโวหารให้ผู้อ่านคล้อยตามได้ซึ่งเป็นคำประพันธ์ที่มีคุณค่าทั้งทางด้านวรรณศิลป์รวมถึงสะท้อนค่านิยมประเพณีได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ มาถึงกิจกรรมท้ายบทของบทเรียนของเราในวันนี้นะคะนักเรียนคิดว่าการคร่ำครวญถึงนางผู้เป็นที่รักการพานันา,นาสภาพแวดล้อมระหว่างการเดินทางมีคุณค่าทางสังคมอย่างไรเชื่อว,ว่าไม่ยากนะคะนักเรียนคงจะตอบได้ค่ะสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะผลิตรายการโดยสำนักง,งานคณะกรมกรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน